เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาใน episode นี้นะครับก็ต้องแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับว่าทฤษฎีทั้งหมดนี้ผมคิดขึ้นเองนะครับไม่ได้อ่านของฝรั่งมาด้วยแล้วก็ไม่ได้ก๊อปไอเดียมาจากความคิดของช่องไหนหรือว่าเว็บไซต์ไหนๆใดๆทั้งสิ้นครับและถ้ามันบังเอิญไปตรงอันนี้ผมก็ต้องขอให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่ามันอาจจะบังเอิญจริงๆแล้วก็สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับที่มาชมช่อง The Moof แล้วอยากไปทำต่อไปขยายความเพิ่มเติมก็อย่าลืมแจ้งอ้างอิงที่มาให้กับ Channel The Moof ด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผม เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าความทรงจำของมีอาหายไปได้ยังไงซึ่งประเด็นนี้นะครับมันมาจากการที่เราได้เล่น ดี แอล ซี Daughter ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวของโซอี้ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันสิบสี่ นะครับที่เอเวอรีนเข้ามาในบ้านเป็นครั้งแรกโดยในตอนจบเราจะพบร่างของมีอานอนสลบอยู่ในรถเทรลเลอร์หน้าบ้านครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เราเชื่อว่าเธออาจจะถูกทำร้ายโดยเอเวอรีนในช่วงเวลาไม่นานนับจากที่เธอหายไปจากเตียงนอนและเกิดเรื่องราววุ่นวายทั้งหมดซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงที่เนื้อหาภายในจดหมายที่มีอาเขียนเป็นตัวบอกได้ชัดเลยครับว่าเมื่อเธอขึ้นฝั่งและรอดมาได้โดยการช่วยเหลือของครอบครัวเบเกอร์นั้นความทรงจำทุกอย่างของเธอยังเป็นปกติครับทว่าในเนื้อเรื่องหลักในช่วงที่มีอาตามไปช่วยอีธานบนซากเรือแอนนาเบลกับฉากที่ปรากฏภาพหลอนของเอเวอลินที่พยายามสั่งให้มีอาดูวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือเพื่อคืนความทรงจำที่หายไปคำถามก็คือความทรงจำเหล่านี้เนี่ยนะครับมันหายไปได้ยังไงผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตไปทีละทฤษฎีแล้วกันนะครับทฤษฎีแรกที่ผมเชื่อมาตลอดเมื่อครั้งที่ยังเล่นเนื้อเรื่องหลักและ ดี แอล ซี ยังไม่ออกมานะครับผมเชื่อว่าอาจเป็นเพราะการบาดเจ็บทางสมองที่เกิดในวันที่เรือล่มโดยมันมีโรคที่สามารถอธิบายอาการเหล่านี้ซึ่งทางการแพทย์จะเรียกอาการความจำเสื่อมนี้ว่า post traumatic amnesia ครับซึ่งเป็นสภาวะความจำเสื่อมที่เกิดหลังจากที่มีการบาดเจ็บทางสมองโดยส่วนใหญ่ความทรงจำระยะยาวจะยังคงอยู่ปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่กระทบก็คือความทรงจำระยะสั้นเช่นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุหรือว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็ได้ทว่าความทรงจำที่หายไปเหล่านี้อาจจะกลับมาหรือว่าไม่กลับมาก็ได้ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับฉะนั้นมันก็สามารถอธิบายได้ในกรณีของมีอาที่ความทรงจำในวันที่เรือล่มของเธอหายไป แต่ว่าความทรงจำระยะยาวเกี่ยวกับอีธานนั้นยังอยู่ครับซึ่งทฤษฎีแรกมันก็ตกไปด้วยหลักฐานที่ยืนยันว่าเมื่อขึ้นฝั่งมีอายังจำทุกอย่างได้จากการที่เธอสามารถเขียนจดหมายเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้กับตระกูลเบเกอร์นั่นเองครับเอาละครับมาว่ากันในส่วนของทฤษฎีที่สองกันบ้างนะครับสมมุติฐานก็คือเป็นไปได้ไหมที่ผลจากการติดเชื้อโมจะส่งผลกับความทรงจำซึ่งตามข้อเท็จจริงที่ได้จากการทดลองนั้นได้ยืนยันแล้วนะครับว่าโมนั้นสามารถติดเชื้อแทรกซึมเข้าไปถึงเนื้อสมองได้และเหยื่อรายนั้นจะถูกเอเวอรีนควบคุมโดยสมบูรณ์ซึ่งทฤษฎีนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นกันนะครับแต่ว่ามันมีข้อขัดแย้งอยู่สองข้อนะครับนั่นก็คือข้อแรกคือโซอี้ที่ติดเชื้อในระยะเวลาใกล้เคียงกันกลับไม่ได้มีอาการเรื่องของความจำเสื่อมเลยสามปีผ่านไปเมื่ออีธานมาถึงเธอก็ดูเหมือนจะเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างและยังจำเรื่องราวทั้งหมดได้ดีด้วยครับ และข้อ สอง ก็คือคนที่ต้องการคืนความทรงจำให้มีอาก็คือเอเวอรีนนั่นเอง ที่นำทางให้เธอไปจนเจอวิดีโอม้วนนั้น เอาละครับ หรือว่าจะเป็นทฤษฎีข้อสุดท้ายก็คือมีอาถูกติดตั้งโปรแกรมลบความทรงจำครับ เอาล่ะคุณผู้ชมผมรู้ว่าคุณผู้ชมอึ้งไปกับไอเดียนี้นะครับ ทฤษฎีนี้บอกเลยนะครับว่าโคตรแห่งความบ้าระห่ำนะครับ แต่ผมคิดว่ามันสามารถให้คำตอบกับเราได้ทั้งหมดเลย คุณผู้ชมที่เล่น Resident Evil เจ็ด ด้วยตนเอง หรือว่าที่รับชมที่ผมแคสให้ได้ชมกันน่าจะพอจับเนื้อหาได้นะครับว่าความทรงจำที่หายไปของมีอามีเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง คือเรื่องเอเวอรีนครับ สอง คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือแอนนาเบล และ สาม คือเรื่องบริษัทที่ว่าจ้างเธอครับ สาม เรื่องนี้คือความทรงจำที่หายไปครับ และมันมีอยู่สิ่งเดียวนะครับที่สามารถเกี่ยวโยงเชื่อมความสัมพันธ์กับ สาม สิ่งดังกล่าวได้นั่นก็คือบริษัทเทนสึครับ ฉะนั้นถ้าทฤษฎีนี้จริง คนที่ลบความทรงจำของมีอาก็คือต้นสังกัดของเธอ หรือว่าก็คือบริษัทเทนสึนั่นเอง มันสามารถอธิบายได้ด้วยว่าทำไมเอเวอรีนถึงพยายามคืนความทรงจำให้กับมีอาเพื่อให้เธอกลับมาเป็นแม่ปลอมๆให้เธออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังสามารถอธิบายได้ถึงแรงจูงใจที่ทำให้เฉพาะ สาม เรื่องนี้เท่านั้นที่ถูกลบไปจากสมองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการโยงใยไปหาต้นตอของมันได้นั่นเอง และคำถามก่อนที่ผมจะจบวิดีโอนี้ไปก็คือ ถ้ามีอาความจำเสื่อมด้วยเหตุผลนี้จริง เทนสึจะใช้วิธีการไหนกันแน่เพื่อลบความทรงจำของมีอาออกไป เอาละครับ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาให้คุณผู้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมวิเคราะห์ต่อ คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าผมเตรียมข้อมูลไว้แล้วด้วย น่า เป็นไงล่ะฮะ เอาละครับ อีกทั้งคุณผู้ชมที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะครับ สุดท้ายยูทูบเบอร์ที่มาชมแล้วก็อยากไปขยี้ต่อในประเด็นคำถามที่ผมทิ้งไว้ในตอนท้าย ผมก็บอกว่าผมไม่ห่วงนะครับ แต่ว่าอย่าลืมแจ้ง reference จาก Channel The Moof ให้ก็พอแล้วนะครับ เอาละครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Job and come home to my loving husband. I miss you.